กี้แอบชิมไปแล้วเดินไปกินไปนะทุกคน อร่อยอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมากินโรตีหน้าโรงเรียนนะทุกคน คือแบบท็อปปิ้งเยอะมากๆนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่10 บาทนะคะอันนี้ขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนพัทยาเมือง11นะคะทุกคน ท็อปปิ้งคือเยอะมากๆเลย ขายอยู่ที่ตรงข้ามโรงเรียนเลยนะคะทุกคน คือท็อปปิ้งเยอะมาก ราคานี้เลยนะคะเริ่มต้นที่10 บาท คือปกติถ้าเป็นแบบโรตีทั่วไปใช่ไหมท็อปปิ้งก็จะมีแค่แบบไข่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะมีแบบชีส กล้วยช็อกโกแลตนะคะมีแฮมชีส double ชีสไข่ชีสนะคะเยอะมาก อันนี้ที่ทำคือชีสนะทุกคน
เอาให้100หน่อยดิ
ราดนมทั้งสองอันเลยนะคะ ได้ค่ะ
เค้กเลี้ยงบุ๊กหน่อยดิเค้ก
เลี้ยงอะไร
เค้ก
อะไร
เลี้ยงหน่อย
พูดสิพูด ไม่พูด
หอมมากทุกคน
มัตตบะกล้วย
จริงปะไอ้คันเทเนาะ เทเหมือนกัน
งั้นนัดกันเดี๋ยวก็ นัดล่มอีก
ไม่พูดดีกว่ามีไปได้อย่างเดียวก็คือนัดไปปั๊บเลย
อันนี้โรตีชีสนะทุกคน
นัดล่วงหน้าหรือเปล่า ไม่พูดกับพ่อ ต้องแบบ บอก
ก็ดีนะนั่นแหละจะโดนด่า
ขายอยู่ตรงข้ามกับรั้วโรงเรียนเลยนะทุกคน ตรงข้ามกับประตูโรงเรียนเมืองพัทยา11เลยนะคะ
ก็คือเราต้องกินเพราะว่า วันนี้มีอะไรให้จำ เยอะมากมีฟิสิกส์
อันนี้เป็นแฮมชีส
จะได้
แผ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้30 บาทค่ะ
แฮมชีส30 บาทนะทุกคน
แต่ก็มี เจ๊แดง แต่ก็ มีแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อย หวานก็เลยกินไม่หมด ก็เหมือนกับน้ำแข็ง แต่มัน10 บาทเอง
อันนี้ double cheese ใส่นมเยิ้มๆนะทุกคน
ถ้ากินเลยมันก็จะยืดเลย
อันนี้ไมโลนะทุกคน แล้วก็นมลงไปเลยจ้า
นมน้ำตาลนะคะ
ส่วนมากนักเรียนจะชอบกินชีสเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริง เป็นราคาแบบที่เด็กกินได
ชีสใส่ ใช่ค่ะอันนี้ใส่นมหรือซอสคะใส่นมใส่นมนะ
้ ได้มาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว เดินไปกินไปนะทุกคน มันก็ไม่ได้ยืดแบบ มากอะนะ เพราะว่ามันก็เป็นราคาชีสที่แบบว่า เด็กนักเรียนสามารถซื้อกินได้นะทุกคน แต่ว่าแป้งนุ่มมากนะคะ แล้วก็แบบอันนี้เราใส่มาเป็น double cheese อร่อยอะทุกคน แป้งเขากรอบนอกนุ่มใน อร่อย ราคาก็แบบสบายๆกับเด็กนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองก็แบบว่าบางคนก็ไม่ได้ให้ตังค์มาโรงเรียนเยอะเนาะ ก็เด็กก็ยังสามารถที่จะซื้อกินได้ในราคานี้นะคะ เพราะว่า มันก็เริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามถึงปุ๊บกินปั๊บนะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้านะคะ ตาลจะพาไปกินของอร่อยๆราคาย่อมเยาที่ไหน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย